สวัสดีครับใกล้ปีใหม่แล้วนะครับใครหารถอยู่นะครับ หารถใช้งานนะครับปีใหม่นี้นะครับปีใหม่ไทยใกล้ถึงแล้วนะครับมีโปรร้อนแรงให้ด้วยสำหรับท้ายปีนี้นะครับลูกค้าทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามของช่องเป้ วีออสมือสองอยู่นะครับวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้มีคำตอบในเรื่องของว่าลูกค้านะครับบางคนไม่รู้ว่าตัวเองนะครับเหมาะที่จะซื้อรถ วีออสดีนะครับหรือซื้อรถยาริสดีนะครับบอกเลยว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาให้คำตอบกันนะครับผมบอกก่อนนะว่ารถสองรุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะครับทางซ้ายรถเก๋งขนาดกลางทางขวารถอีโคคาร์นะครับแต่บอดี้โครงสร้างนะครับเรียกว่าไม่ต่างกันนะครับบอดี้โครงสร้างเนี่ยมันเสมอกันเลยนะครับเหมือนกันใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ว่าต่างในเรื่องของตัวโครงสร้างนะครับตัว วีออสจะเป็นรถ สี่ประตูนะครับรถเก๋งสี่ประตูนะด้านถ้าเป็นแล้วก็มีฝาท้ายเปิดเอานะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวยาริสนะครับยาริสนะครับเป็นรถเก๋งห้าประตูนะครับฝาท้ายเปิดได้ยกขึ้นได้นะครับข้อดีนะครับของทั้งสองรุ่นนี้นะครับ วีออสนะครับการขับขี่การออกตัวดีดีกว่านะครับนั่งสามคนสี่คนนะครับจะรู้สึกความแตกต่างนะครับการออกตัวขึ้นโค้งขึ้นเขาขึ้นดอยไปได้สบายๆนะครับสำหรับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนะครับเป็นเก๋งขนาดกลางแต่ถ้ายาริสนะครับยาริสคันนี้ การขึ้นเขานะครับแรงม้าอาจจะน้อยกว่านะครับก็ในการขึ้นเขาขึ้นดอยบางทีนะครับคือถ้า สามสี่ คนเนี่ยอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการส่งกำลังที่มากกว่านะครับที่มากกว่านะอ่าถึงจะขึ้นได้ ถึงจะถึงจะขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเทียบกันนะถ้าทางพื้นทางเรียบแบบนี้ถ้าทางเรียบแบบนี้นะครับ ระยะระยะยาวนะตัวยาริสจะประหยัดน้ำมันมากกว่านะครับการกินน้ำมันนะครับยาริสอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามกิโลลิตรนะครับยี่สิบสามถึงยี่สิบห้านะครับแต่ถ้า วีออสนะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบกิโลลิตรนะครับห่างกันห้ากิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับเรียกว่าการประหยัดน้ำมันนะครับเรื่อง อ่าประหยัดน้ำมันเราต้องยกให้ยาริสนะครับแต่ถ้าเป็น แรงม้าแล้วก็การใช้งานเนี่ยที่ถ้าไปแบบตลอดเส้นทางไปไหนไม่กังวลผมแนะนำเป็น วีออสนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเก็บกลิ่นต่างๆนะครับ วีออสนะครับมันเป็นฝาท้ายฝาท้ายปิดเก็บกลิ่นแยกกับห้องโดยสารการกลิ่นจะดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็นตัวยาริสเนี่ยหลังคานะครับได้ด้านท้ายเนี่ยฝากโปรงท้ายนะครับ พอเปิดมาปุ๊บนะครับมันก็เชื่อมมากับด้านหน้าเลยนะครับมันเชื่อมมาด้านหน้าเลยนะครับทำให้ตัวการเก็บกลิ่นนะครับไม่ดีนะครับไม่ดีเท่าตัวอ่า วีออสนะครับคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าสองตัวนี้รายละเอียดเป็นยังไงนะครับ รถนะครับตัวนี้ผมเอามาเนี่ยปีสิบเก้านะปีสิบเก้าเป็นตัวรองท็อปนะครับ ปีสิบเก้าเลขไมล์ประมาณแสนเดียวนะครับคันนี้ขายอยู่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับราคาถือว่าจับต้องได้นะจับต้องได้นะครับราคา สามแสนกว่านะครับเอาไปใช้งานนะครับเน้นใช้งานอเนกประสงค์เนาะส่งลูกส่งหลานส่งไปเรียนไปทำงาน ประหยัดน้ำมันนะครับเชื้อเพลิงเบนซินทั้งคู่เลยอันนี้ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์เนาะใช้งานในเมืองนอกเมืองได้สบายนะครับอัตราเร่งนะครับเรียกว่าถ้าไม่ใจร้อนเกินไปก็ผมบอกเลยนะครับว่าทั้งสองรุ่นนี้น่าสนใจทั้งคู่เลยนะครับน่าสนใจทั้งคู่นะครับ แล้วมาดูกันต่อนะครับหน้าตานะครับก็ ความทันสมัยเนี่ยถ้าคนแล้วแต่คนชอบเนาะถ้า วีออสนะครับก็จะดูแบบ ไม่ทันสมัยเท่าตัวพวกยาริสนะครับยาริสเนี่ยพวกกระจังหน้าเนี้ยเขาจะดูแบบโฉม modern กว่านะครับโฉม modern กว่านะครับตัวนี้นะครับไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime นะครับแล้วก็มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟ daytime พวกนี้เป็น แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกมีให้ครบได้สีดำสภาพเดิมนะครับได้สีดำสภาพเดิมสวยแบบนี้เลยนะครับรถคนรถคันนี้นะสภาพสวยโครงสร้างเดิมนะครับรถสวยโครงสร้างเดิมนะครับส่วนตัวยาริสนะครับสีเทาดำคันนี้นะครับ ราคาห่างกันอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะห่างกันประมาณ ห้าหมื่น บาทนะเพราะคันนี้ขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะครับ หกหมื่น เลยนะครับ หกถึงเจ็ดหมื่น นะครับ คันนี้เป็นรถปีใหม่กว่านะครับ หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตปี สิบเอ็ด นะเป็นรถสามปีนะครับไมล์อยู่แค่ สองหมื่น โลนะครับถือว่ารถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับอันนี้ก็คือข้อดีคือได้รถปีใหม่และไมล์น้อยนะครับสภาพเหมือนใหม่โฉมหน้าใหม่นะครับโฉมหน้าไฟหน้าต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับมีไฟ daytime ให้ครบนะครับมีเบ้าให้ตัวเอาไว้ซื้อใส่นะครับก็คือไฟตัดหมอกนะครับหรือจะให้เป้ใส่ให้ก็ได้จะแถมไปให้นะครับก็ติดตั้งให้ได้เหมือนกันนะครับแม็กจะเป็นลายแบบมันจะสวยกว่าใหม่กว่านะครับสวยกว่าใหม่กว่านะครับอ่าเพราะรถมันปีใหม่กว่าประมาณสองปีสามปีเลยนะอ่า แล้วก็ถ้าชอบ วีออส นะครับเรียบๆแต่ว่าใช้งานได้ยาวๆนะครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับเครื่องทนทั้งคู่นะเครื่องทนนะครับค่ายโตโยต้านะเครื่องทนเครื่องอึดนะครับใช้งานยาวๆสิบห้าปียี่สิบปีเลยนะครับใช้งานยาวๆสิบห้าปียี่สิบปีนะ แล้วก็ผมบอกเลยว่า save cost ได้เยอะนะครับศูนย์บริการทั่วประเทศเข้าศูนย์เข้าอู่ได้เลยนะครับเข้าศูนย์เข้าอู่ได้เลยนะครับกระจกมองข้างเนี่ยก็เป็นแบบปรับไฟฟ้าเหมือนกันหมดแล้วนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้าเหมือนกันหมดแล้วนะครับมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย วีออส เนี่ยเรียกว่ามันจะดูทื่อๆเป็นเหลี่ยมหน่อยเนาะเป็นเหลี่ยมนะครับอ่ะเป็นสี่เหลี่ยมมนๆแบบนี้นะครับ สี่เหลี่ยมมนๆแบบนี้นะครับมีกล้องถอยให้มีจอให้นะครับเพราะเป็นตัวมิดนะครับอ่ะมีจอให้ครบๆนะครับ แต่ถ้าเป็นยาริสนะครับจะมีความหรี่มีความเรียวเรียกว่ามีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับดูหรูดู modern ขึ้นนะครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเขาของเขาก็คือสปอร์ตนะครับ ยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะครับก็มีความหรี่มีความเรียวมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับดูสวยโฉบเฉี่ยวมากกว่าอ่า นะครับถ้าใครชอบเรียบหรูดูแพงก็เป็นคันนี้แต่ว่าราคาเนี่ยก็คือตามปีเนาะปีใหม่กว่านะครับราคาก็ย่อมสูงกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครแบบเอาไปใช้งานนะครับ ไม่ได้ยึดติดว่าเฮ้ยต้องแบบรถสวยรถใหม่เลยไม่ต้องนะครับผมแนะนำ วีออส นะครับเพราะว่าพอใช้เหมือนกันนะครับพอใช้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องเน้นว่าสวยมากอะไรเงี้ยเน้นใช้งานนะครับผมว่า วีออส ก็พอตัวนะครับคุ้มนะใช้งานได้ นะใช้งานได้เรียกว่าครอบคลุมเลยนะครับ ทั้งสองคันนี้ถ้าเน้นประหยัดผมแนะนำเป็นยาริสและเน้นขนของเยอะๆนะครับยาริสเลยตอบโจทย์นะครับให้ดูฝาท้ายนิดนึงนะเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับอ่ากล้องมีให้เห็นไหมครับมีกล้องให้นะครับมีกล้องนะแล้วก็เปิดฝาท้ายดูนะครับ ด้านท้ายตรงนี้นะครับเข้าไปนั่งเข้าไปนอนได้นะครับเก็บภาชนะสิ่งของได้เยอะนะครับถ้าเอาถาดรองตรงนี้ออกนะเบาะมันพับได้นะครับเบาะพับได้นะเอาออกให้ดูเลยนะครับอ่าจะได้เห็นเนาะว่าอ่าที่ยกให้ดูข้อดีข้อเด่นของมันนะครับ นี่ครับเบาะนะครับพับได้แบบนี้นะครับเบาะพับได้แบบนี้เลยนะครับอ่าสภาพสวยเดิมนะครับเบาะพับได้นะครับ แล้วก็นี่สภาพเดิมตะโคนตะเข็บเดิมนะครับหัวน็อตเดิมเดิมนะครับสภาพเดิมสวยเลยหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่แกะไม่ไขไม่ขยับตะเข็บก็เดิมเช่นกันนะครับตะเข็บก็เดิมนะครับสภาพสวยนะครับไฟท้ายของแท้ไทยโคริโตะนะครับของแท้นะอ่าของแท้ของเดิมนะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังคาเนี่ยตัวยาริสจะสูงกว่าหน่อยนิดหนึ่งนะจะสูงกว่านิดหนึ่งนะโปร่งกว่านะครับเพราะมันเป็นตัวห้าประตูนะครับคราวนี้มาดู วีออส บ้างนะครับด้านท้ายเดี๋ยวเปิดให้ดู อ่าเห็นด้านท้ายใช่ไหมครับว่าข้อแตกต่างนะครับยาริสกับ วีออส ใช่ไหมครับนี่ วีออส นะครับหลังคาเนาะไอ้ฝาท้ายนะครับก็จะเล็กกว่านะครับมันจะเป็นตัว ที่เก็บสัมภาระสิ่งของนะครับแยกกับตัวห้องโดยสารนะครับ ถ้าเอาทุเรียนใส่เนี่ยกลิ่นไม่เข้านะครับแต่ถ้าเป็นยาริสเนี่ยกลิ่นหึงนะครับกลิ่นหึงเลยนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับระหว่างสองรุ่นนี้นะครับแต่ว่าถ้าใส่พวกจักรยานตู้เย็นนะครับยาริสใส่ได้สบายนะครับใช้งานอเนกประสงค์มากกว่านะ ใช้งานอเนกประสงค์มากกว่านะครับอ่าแต่การนั่งนะครับจะไม่สบายเท่าถ้าคุณนั่งด้านหลังอ่ะจะไม่ไม่สบายเท่าตัว วีออส นะครับไม่สบายเท่านะ อ่า เนี่ยด้านหลังเนี่ยมันก็จะโปร่งกว่ากว้างกว่านะครับอ่านั่งเอนพิงดีกว่านะครับแบบนี้นะครับมีที่วงที่วางของให้ครบๆเหมือนกันนะครับอ่าเลือกได้เลยนะครับชอบแบบไหนก็จัดได้เลยนะครับ วีออส หรือยาริสนะครับ วีออส หรือยาริสนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิมนะครับพร้อมใช้นะครับทั้งคู่นี้สองคันนี้นะครับ ราคาดีนะครับทางซ้ายเนี่ยทางขวาเนี่ยสามแสนห้าหมื่นเก้าทางซ้ายสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าอันนี้ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับทางขวานี่ก็ประมาณ เจ็ดพัน นะ หกพัน กว่า หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับรถสวยรถเดิมทั้งคู่นะครับและก็ผมบอกเลยว่ารถปีใหม่ไม่น้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรถเอาไปใช้งานเนาะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่ารถเนี่ยที่ซื้อที่นี่นะครับทุกคันไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับบอกเลยว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักต่อต่อตัวรถหรือจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพสวยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับสนใจยังไงนะครับติดต่อมาหาเป้ได้นะครับปรึกษาเรื่องรถอยากออกรถนะครับไม่รู้ตัวเองรายได้เท่าไหร่ออกได้บ้างนะครับผมแนะนำนะใครรู้ตัวว่ารายได้ หมื่นสี่ หมื่นห้า หมื่นหก ขึ้นไปนะติดต่อมาเลยนะครับเดี๋ยวแนะนำให้ว่าออกได้ไม่ได้นะครับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าชอบสาระความรู้ดีๆนะครับแล้วก็เป็นเคล็ดลับหรือว่ามาชี้แนะอะไรแบบนี้นะครับก็กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาหารถนะครับรีวิวให้ดูทีละคันแบบละเอียดยันหัวน็อตเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับรถนะครับยาริสและวีออสของเป้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในวันปีใหม่นี้นะครับอย่าลืมทักมาโทรมานะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ